สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านที่ศรัทธาหลวงพ่อรวยปาสาทิโก และท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยนะครับ ผมชื่อกุ้งนะครับ ธีรภัทร เทศทอง รับเช่ารับซื้อวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย และก็มีแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกัน นะครับ พูดคุยกันทุกวันนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันกับเพื่อนๆทุกวันอยู่แล้ว วันไหนว่างจะมาทำวิดีโอพูดคุยกันนะ วันนี้มีพัสดุมาส่งหนึ่งกล่อง ไหนเอ่ย นี่ เดี๋ยวมาดูกันข้างในคืออะไรผมก็จำไม่ได้นะครับ กล่องนี้ส่งมาจากนนทบุรีนะครับ วันนี้มีมาหนึ่งกล่อง เมื่อวานก็ส่งมาหนึ่งกล่องแกะแล้ว แล้วก็ แกะแล้วแต่ว่า ไม่ได้ทำวิดีโอ อ่า เมื่อวานได้มาเป็นอันนี้นะครับ ไตรมาสห้าเก้าลงยาขาวหนึ่งกล่อง นะครับ เมื่อวานไม่ได้ทำวิดีโอเนื่องจากค่อนข้างรีบ ทุกวันนี้รีบอยู่แล้วนะครับ รีบจากการ สอนนักเรียน สอนนักเรียนประจำวันอยู่แล้ว ภารกิจทั้งวัน ท่านที่โทรมาในตอนที่เอ่อ ในเวลาราชการ แปดโมงถึงประมาณ สี่โมงเย็น ผมบางทีไม่ได้รับสาย เพราะว่า ต้องทำงานแล้วก็เกรงใจคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะครับ แต่เย็นๆแบบนี้ใครจะโทรมาก็ลองโทรเข้ามาได้ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป บางทีตีหนึ่งตีสองโทรมาผมก็แบบ เอ๊ะคุณไม่นอนกันหรอ ไม่เป็นไรโทรมาก็รับยินดีให้คำปรึกษานะครับ ท่านใดที่ส่งรูปภาพพระมาเช็คนะ มาแกะกล่องไปแล้วพูดไป ท่านใดส่งที่พระมาเช็คนะครับ ขอรูปชัดๆ รูปมืดๆ รูปอะไร บางคนนะ ถ่ายมาแต่ข้างหลังพระรูปเดียว อ่ะ สมมุติอย่างเงี้ย ปึ๊บ สดถ่ายมาแบบเนี้ย ผมว่าผม ผมว่าผมมันจะ มันจะให้คำตอบยาก ผมว่าผมจะให้คำตอบยาก ถ้าส่งรูปมาน้อยนะครับ บางทีที่ไม่ได้ตอบคือบางทีรูปไม่ชัดด้วย แล้วก็บางที ให้ อ่า ตอบว่า แท้ครับ ไม่แท้ครับ ตอบว่าไม่แท้ครับไป เจ้าของพระก็จะเถียงมาว่า จริงเหรอ ได้มาจากคนนั้น ได้มาจากคนนี้ ก็พระเป็นตัวฟ้องอยู่แล้วว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ ถ้ายังไม่มั่นใจในตัวผมว่าผมดูเป็นไหมก็ ก็จริงๆแล้วตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ ดูผมก่อนก็ได้ให้มั่นใจว่าผมสามารถดูแท้เป็นแล้วค่อยส่งมาก็ได้ ถ้ายังไม่มั่นใจก็ยังไม่ต้องส่งมา อ๋อ อันนี้มีสองรายการ เดี๋ยวต้องไปโอนให้เจ้าของพระจากนนทบุรีนะ อันนี้คุยไว้ตั้งแต่ก่อนช่วงปิดแล้วแหละ แต่ว่า เขาส่งมาในช่วง เลิกวันหยุด อันนี้เป็นเลทรวยชนะจนนะครับ สองบาท และอันนี้เหรียญ รวยชนะจนเนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเลทนะครับ จัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อรวยปาสาทิโกนะครับ อันนี้ นะ อ่า เห็นไหมเห็นไหม เป็นเลทมูลนิธินะครับ ยังไม่ได้โอนตังค์ให้เจ้าของพระตกลงราคากันไว้แล้วแหละ หลายๆพันอยู่ โอ้วันนี้เป็นเลทป้ายแดงเลยนะ ดูเป็นป้ายแดงเลยไม่เคยใส่เลย เลขโค้ดสี่ตัว ป้ายแดง อาการที่เงินส้มแบบนี้ เห็นไหมว่าผิวจะออกส้มๆ ที่ส้มๆแบบนี้อาจเป็นเพราะว่าโดนอากาศนะครับ ถึงวางไว้แล้ว ไม่ได้ ใส่ แต่ว่าเกิดอาการสีส้มหรือสีเลสค้ำลงเป็นเพราะโดนอากาศ สามารถล้างได้ด้วยน้ำยาล้างเลสนะ เดี๋ยวผม มีน้ำยาล้างเลสขายด้วย ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาเหรียญรวยชนะจนนี่ทำเหมือนชนะจนเลย ทำเหมือนชนะจนเลยเหรียญรวยชนะจนนะครับ อืม เหรียญปี หกสอง ก็นิยมนะครับ ออกมาใหม่ๆยังไม่ค่อยมีคนเล่น พระหลวงพ่อรวยรุ่น อ่า แล้วแต่รุ่นแล้วแต่รุ่นไปนะครับ ความนิยมอยู่ที่ความถูกใจของคน เช่าด้วย อย่างเงี้ยตอนออกใหม่ๆนะ หลายเดือนแล้ว เหรียญยังราคาไม่ข้ามพันเลยครับ พอผ่านมาผ่านมาผ่านมาปุ๊บ เหรียญนี้ อยู่ในหลักหลายๆพันนะครับ ปกติอยู่แค่หลักร้อย ตอนออกวัดมาหลายเดือนแล้ว มีเพื่อนมาแบ่งแบ่งปันให้ผม ผมยังแบบ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างเลย บางทีมัน ยังไม่ถึงขั้นนิยม พอตอนนี้ กลับมานิยมในราคาแบบ ขยับขึ้นขยับขึ้นมา มีคนชอบมีคนถูกใจ เขาเล่าว่าเขาว่ากันว่าพระหลวงพ่อรวย แพงเมื่อไหร่สวยทันที จริงไหม จริงไหมลองไปคิดดู พระหลวงพ่อรวยสวยเมื่อไหร่แพง พระหลวงพ่อรวยแพงเมื่อไหร่สวยทันที อ่า ลองไปคิดดูว่าจริงไหม อย่างบางรุ่นไม่มีราคาเลย เมื่อก่อนไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อย พอแพงปุ๊บสวยทันที อย่างเมื่อก่อนนี้เหรียญพวกนี้นะ เหรียญละพันกว่าบาท พอราคาขึ้นปุ๊บ คราวนี้ต้องส่องละ ต้องดูความสวยละ ดูจมูก ดูต่างๆ และว่าพระเก็บมาดีไหม ทั้งที่ก่อนหน้านี้พระราคาพันกว่าบาท พระราคาหลักร้อยไปๆ เก็บกันไม่เก็บรักษากันเลยแบบไม่เลี่ยมด้วย แล้วก็หยิบถูไถ่กันไป หยิบกันไป หยิบกันมา ทำให้ เกิดความเสียหาย ความสวยลดน้อยลงและ อ่า ทำให้เกิดคำว่าพระสวยเมื่อไหร่ พระแพงเมื่อไหร่สวยทันที เกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมา อ่า สำหรับ วันนี้ที่ได้มาแกะกล่องก็ประมาณนี้สองกล่องนะครับ เดี๋ยวนึกคำถามก่อนว่าใครถามคำถามอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย บางทีมีเพื่อนๆถามคำถามเข้ามา แล้วก็ข้อความนะ บางทีมัน มันเลื่อนไปจริงๆอะครับ มันตอบช้าบ้าง ตอบไม่ทันบ้าง ก็ต้องขออภัย นะครับ ขออภัย เพราะว่าผมเอง อืม ทำเนี่ยไปสอนนักเรียนส่วนตัวแล้ว แล้ววันหนึ่งก็กลับมาตอนเย็น กว่าจะได้มาไล่ตอบแชทไล่อะไรเงี้ย มันก็ นานนะครับ กว่าจะว่างตอบ กว่าจะ ทำหลายๆอย่างบางทีไม่ทันใจเพื่อนๆต้องขออภัยนะ และตรวจสอบวัตถุมงคลนะครับ ส่งไปที่เพจชื่อว่าตรวจสอบวัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ฟรีโดยกุ้งธีรภัทรนะครับ แต่ว่าแชทส่วนตัวผมนะ ส่งมาขาย เปิดราคามาเลย ส่งมาขายเดี๋ยวผมจะไปอ่าน ส่วนถ้าไปเช็คพระให้ส่งไปเช็คที่เพจ ถ้าจะขายให้ส่งแชทหาผม เอางี้ เอางี้ แล้วกัน เพื่อเป็นการคัดกรองป้องกันด้วยว่า ถ้าผมตอบเยอะนะ ข้อความวันหนึ่งอะเข้าหลายๆร้อย ถ้าวันหนึ่งผมตอบเยอะในแชทส่วนตัวหลายๆร้อยเนี่ย ผมจะโดนบล็อกเนื่องจาก Facebook คิดว่าผมอะใช้งานเขาผิดๆ ใช้เขางานเขาหนักเกินไปมั้ง เขาก็เลยห่วงห่วงไอ้นี่เขา ห่วงระบบเขานะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูคนขายราคา ขายของก่อนนะ แบบส่งอะไรมาขายแล้วมีอะไรเด็ดๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะ อืม เจออะไรไหมนะ ที่ราคาดีๆ และน่าเช่า เพื่อบางที ไลน์ถ้าตอบไม่ทันใจต้องขออภัยอะไรครับ ทำ เพราะว่าผม เอ่อ ยุ่งๆ ก็เลยทำอะไรไม่ค่อนข้าง ทำอะไรไม่ทัน แต่ว่า Facebook อ่ะอาจจะไม่ได้อ่าน แต่ในเพจตรวจสอบวัตถุมงคลและไลน์อ่านทุกคนแน่นอนนะครับ อืม ตาย อ่า ตอบทุกคน สำหรับเหรียญช่วงนี้นะ ที่ ราคาขยับขึ้นมานะ อย่างเหรียญอายุวัฒนมงคล อ่า อายุวัฒนมงคล นะครับ ปี หกศูนย์ วัฒนมงคล เก้าหก ที่เป็นเสมาลมดำครึ่งองค์นะ ถ้าใคร เข้าใจเคยเห็นจะเข้าใจนะ ก็จะรู้นะครับว่า ราคาขยับขึ้นมาจากเมื่อก่อนผมเคยไปเช่าที่วัดองค์ละยี่สิบบาท ตอนนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แต่ว่าถามว่าส่วนตัวตอนนี้มีไหมไม่มี แบ่งปันเพื่อนๆออกไปหมดแล้วนะครับ ทำไมพระที่ เป็นเนื้อย่อยๆพระกฐินอะไรตอนนี้ราคาขึ้น เพราะว่า พระ ที่ทันหลวงพ่อรวยเหลือน้อยลงไปทุกวัน เข้าใจเนาะ พระที่ทันหลวงพ่อรวยเหลือน้อยลงไปทุกวัน เช่น สร้างไว้จำนวนเท่านี้ หนึ่งพัน องค์ เปิดบูชาไปแล้ว อยู่ที่มือคนคนบูชาไปแล้วหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่ในมือพ่อค้า และในมือพ่อค้าเนี่ยมีไว้ คนอยากได้ก็มาแบบเช่ากันไป เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือสลับสับเปลี่ยนเห็นการซื้อขายกันไป ทำให้ราคาพระขยับ ขยับปรับสูงขึ้นนะครับ หลายๆเหรียญเช่นเหรียญกฐินที่เคยราคาหลักร้อยก็ขึ้นมาหลักพันเช่นกฐินหน้ายักษ์อะไรตอนนี้ที่เขานิยมกันมากๆแต่ผมไม่มีนะตอนนี้ยังหมดนะครับกฐินหน้ายักษ์ก็ดีขึ้นมาในราคาพันกว่าบาทนะครับ สำหรับเรื่องกระแสวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเนี่ย ใครจะว่าไงใครจะว่าราคาลงแล้วหรืออะไรยังไงไม่จริงนะผมซื้อขายทุกวันรู้เลยว่าผมซื้อแพงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน เพื่ออะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาพระขยับขึ้นขยับขึ้นมาซื้อราคาเดิมไม่ได้ของนะครับบางทีต้นทุนเขาอาจจะได้มาสูงกว่าเดิมหรือว่าเราซื้อให้พระราคาขยับ อย่ามัวแต่ไปซื้อกดราคาซื้อต่ำอยู่เป็นไปทำทำให้มันสูญเสียระบบ นะครับอย่างรวยพันล้านฟังไว้นะรวยพันล้านเนื้อเงินมาสี่ผมซื้อเป็นแสนถ้ามีนะ ถ้ามีส่งมาได้เลยสวยๆซื้อเป็นแสน ไม่สวยก็ว่ากันไปเพราะว่าขายแพงผมก็กล้าซื้อแพงนะครับ สำหรับท่านที่มาพูดคุยกันในแชทบ้างใน Facebook ใน ไลน์ อะไรเงี้ย ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับบางทีในเวลาราชการผมไม่ได้ตอบต้องขออภัยนะครับ ขออภัยจริงๆวันนี้แกะกล่องพัสดุเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาพูดคุยกันตั้งใจมาพูดคุยใครอยากมีประเด็นให้พูดอะไรมาพูดกันนะครับ แล้วก็ ที่หน้า Facebook นะ บางวันมีแบ่งปันก็จะโพสต์ บางวันไม่มีแบ่งปันก็ไม่ได้โพสต์นะครับบางวันเยอะได้เลทมาได้เหรียญมาก็อาจจะไปแบ่งปันนะครับ ก็เนี่ยช่วงเนี้ยก็ช่วงเย็นๆก็มีเวลาว่างมาพูดคุยนะครับ แต่ว่าช่วงดึกๆบางทีตีหนึ่งเที่ยงคืนอย่างเงี้ยขอเวลาให้ผมพัก เมื่อคืนสายโทรเข้ามาผมตื่นมาเจอตอนตีหนึ่งดีนะผมหลับไปแล้วถ้าผมตื่นมารับสายนั้นคงจะเป็นอะไรที่แบบคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะผมนอนไปแล้ว เวลา เนี้ยเป็นเวลาปกติที่คนเขาพักผ่อนกันแล้ว ก็เลยอยากให้เข้าใจว่าเนี่ยเวลาเนี้ยนอนแล้วนะอย่าเพิ่งโทรมานะไว้โทรคุยกันตอนเช้าก็ได้นะครับ ก็จะค่อนข้างดึกเกินไป สำหรับตอนนี้ วัตถุมงคลหลวงพ่อรวย ไม่มีอะไรราคาลงเลยนะที่ผมเช่ามาเนี่ยไม่มีอะไรราคาลงเลย มีแต่ราคาขยับขยับตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น แม้แต่เหรียญย่อยๆอะครับเหรียญย่อยๆก็ราคาขึ้น เหรียญหลักๆก็ขึ้นตอนนี้วัดซึกก็ออกมาแล้วแต่ที่ตัวผมไม่มีเลยสักองค์เดียว นะครับ วัดซึกยังไม่มีเลยสักองค์เดียวนะครับที่ตัวผมนะใครมีหาเช่าที่ที่อื่นได้แล้วเอามาแบ่งปันก็ได้แต่ว่า บางอย่างนะเช่นบางบางคำถามไม่น่าถามเช่นอะไรรู้ไหม พระมีกล่องอยู่นะ ส่งมาถามว่ารุ่นอะไรจริงๆรุ่นพระเขียนไว้หน้ากล่องก็มี นะครับ เช่น พี่ครับนี่รุ่นอะไร บนเหรียญก็มีเขียนพศอะไรบนเหรียญก็มีเขียนบางเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ คุณลองสังเกตดูนิดนึงพึ่งตัวเองก่อน นะครับ ลองพึ่งตัวเองก่อน การดูแท้ปลอมก็ได้ไม่ใช่ส่งมาเช็คซะทุกเหรียญ ให้ลองพึ่งตัวเองฝึกฝึกฝนตัวเองนะครับ เราจะได้ไปมีโอกาสเจอพระปุ๊บได้ส่งมาขายผมได้เลย มีโอกาสตัดสินใจปุ๊บได้ซื้อแล้วส่งมาขายได้เลย บางทีแบบการพึ่งตัวเองก็สำคัญนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็มาต้องมาขออภัยคนที่ผมแชทแชทมาหาผมแล้วก็ตอบช้าหรือไม่ได้ตอบอะไรเงี้ยบางทีข้อความมันเลื่อนไปข้างล่างขออภัยจริงๆนะครับ แต่ว่าอันไหนที่เห็นในเฟซในไลน์เนี่ยจะไปไล่ตอบให้ทุกคนเลยในไลน์เนี่ยจะตอบใน Facebook เพจอะตอบ แต่ Facebook ส่วนตัวบางทีไม่ตอบ เพราะมันโดนบล็อกผมนะครับ ผมก็สงสารตัวเองเหมือนกันเวลาข้อความโดนบล็อกผมโดนบล็อกเป็นวันเลยนะ ผมเสียโอกาสคุยแล้วก็เสียโอกาสปิดการขายเพื่อนๆด้วย ไว้คุยกันในเพจก็ได้หรือว่าในไลน์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยประมาณนี้เดี๋ยวมีข่าวสารตั้งใจว่าจะทำเหรียญแบบแยกทีละรุ่นทีละรุ่นให้เพื่อนๆฟังไปเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้ามีเวลาจะมาทำนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พระคุ้มครองทุกท่านสวัสดีครับ